สวัสดีครับผม บี ที Auto Casa เจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ผมอยู่กับ Honda Civic นางฟ้าครับจดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด ครับ มาดูรายละเอียดรถกันครับ รถคันนี้สวยแน่นอน โอเคครับสุรันรถคันนี้ ปี สิบเอ็ด
ปีสองพันสิบเอ็ดครับ
ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็น Honda Civic ที่เขาเรียกกันว่านางฟ้านะครับ โฉมนางฟ้านะครับ Honda Civic ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาเท่าไหร่สุรัน
ตอนนี้ขายอยู่ที่สามสิบห้ากว่าๆครับลดมาแล้วครับจากสามเจ็ดเหลือสามสิบห้ากว่าครับ
ตอนนี้ลดนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจก็
ครับ
ยังลดได้อีกนะครับ
ครับลดได้ลดได้ครับ
ต้องการจริงๆยังลดได้อีกนะครับ Honda Civic ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวรองท็อปใช่ไหมสุรัน
ครับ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 
เป็นตัวรองท็อปนะครับ อ่าดูห้องเครื่องกันหน่อยครับ นี่ครับห้องเครื่องเปิดมาว้าวเลยครับ
ได้เดินหมดครับผม
ชิ้นเดิมครับน็อตไม่มีขยับครับ ห้องเครื่องสวย นะครับผม ห้องเครื่องสวยซุ้มสวยนะครับติ๊กเกอร์จากโรงงานเนี่ยอยู่ครบทุกจุดนะครับ เดิมหมดทั้งลำครับคันนี้ Honda Civic ครับ สุรันดูเลขไมล์หน่อยครับ
เลขไหมครับเชิญเลยครับ
มาดูของจริงเลยครับเลขไมล์ครับ
สองแสนกว่าครับสองแสนสองกว่าไม่เดิมครับไม่เดิมแท้เลย
เลขไมล์เดิมๆนะครับอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น นิดๆนะครับ
อ่าสองแสน
เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเบาะหนังนะครับภายในสะอาดมากครับรถคันนี้ นี่ครับให้ดูภายในครับภายในสะอาดมากซอกซุ้มเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ ล้อแม็กสเกิร์ตรอบคันจัดมาให้เลยนะครับเปลี่ยนจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อย ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังครับเป็นเบาะหนังสวยสะอาดนะครับ ล้อแม็กขอบเท่าไรสุรัน
ครับดูขอบครับเนี่ยเลย
สิบเจ็ดนะครับ
เจ็ดเจ็ด
ล้อแม็กเป็นขอบสิบเจ็ดยางใหม่ครับยางปีสองพันสิบเจ็ดเป็น ยี่ห้อ Pirelli นะครับ Pirelli ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ สุรันเปิดป้ายถ่ายดิ มาดูที่เก็บสัมภาระข้างหลังกันหน่อยครับ วันนี้ฝนตกครับจังหวัดกระบี่ครับฝนตกนะครับ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับเดินทางออกไปไหนอย่าลืมใส่หน้ากากนะครับช่วงนี้วิกฤตมาอีกรอบแล้วนะครับ
เดิมๆครับ
นี่ครับเดิมๆนะครับ
ไม่มีแก๊ส
ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับไม่มีชนครับ เม็กอาร์ตเม็กเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับซ้ายขวา หน้าหลังทุกจุดอยู่ครบหมดนะครับ
ครับดูความมันก็มันเลย
ดูฝาถังเติมน้ำมันครับกริบเลยครับรถคันนี้สวยกริบกริบนะครับ ท่านใดสนใจก็รถจอดอยู่ที่เต็นท์เด่นยนตการนะครับโค้งพลังจังหวัดกระบี่นะครับ สุรันยินดีต้อนรับนะครับ
ครับผมยินดีต้อนรับครับ
ภายในอย่างสวยครับ นี่ครับ
เดิมผม
เม็ดอาร์คเรียงกันเป็นแถวนะครับ นี่คือความเดิมนะครับ ความเดิมเดิม
ไม่ใจเดิมครับผม
เจอไหม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกอาจจะมีเสียงรบกวนไปหน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ